น่าเห็นนั่น
รถ300,000 รถใหญ่เลย รถคันแล่นไปเมื่อกี้นี่บ่จ๊ะ
ง่ายอย่างไร รถแค่นี้แหละได้
สมมุติว่าเทพี่น้องเอา นั่นเข้ามานี่
โอ้ยเอานี่
เทแถวนี้
เอามันเต็มหาแล้วก็ได้เอาพี่ได้พี่
แต่ว่าเฮือนนี่ปิ้นไปพุ่นบ่อันพอปิ้นออกพุ่นเนาะ
เอาเราพี่น้องทางกับเป็นนี่เป็นนั่นหรอ
ปิ้นมันต้องปิ้นเสียงไว้ท่าน
นี่เด้
เอาปิ้นไปแบบนั้น
มันนั่นแหละ
ถือแล้วหาปิ้นไปแบบนั้นนะ
มันนั่นแหละครับผม
เข้าประตูเข้ามานี่พี่น้องเสียงมานี่หรือว่าอยาก
เอานี่ก็เอานี่เอานี่แหละ
เอาตรงนี้ก็ได้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสมองสบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนเวลาบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย ก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาหาทางน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นนี่หลายมื้อเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่บาเทลงไป สะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว มื้อนี้บาเทก็สิเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เมื่อวานนี้พี่น้องเพิ่นโทรหาบาเทเนาะพี่น้องเนาะ มีเรื่องอยากเว้านำแหละพี่น้องเพิ่นว่าออกมาไวเด้อว่าซั่นแต่ว่า บาเทข้าลงไปเฮ็ด เบิ่งเฮือนเบิ่งซานในทางลุงน้อยเพิ่นแหละพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตแหละเนาะโดยก็เลยบ่ได้เข้ามาพี่น้อง มากับค่ำมืดพู้นพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้แวะ บัดนี้เฮาก็สิเข้ามาหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเยี่ยมยามทักทายสบายดีเพิ่นบางคนก็ FC เพิ่นก็อาจสิคิดฮอดคิดถึงทางน้องแดงเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยป้าพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าทางในกันเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องเปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเอ้ยป้าตะลมแบบ สนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปก็ได้แต่ว่ามีแต่เสียงลมมันจังไดเนาะคันมีแต่เสียงลมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยลมแฮง เมื่อวานนี้ลมแฮงมื้อนี้ลมแฮงกว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ สังเกตต้นไม้ไม้กันสั่นจนสิปลิวในมือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าหาทางน้องแดงเพิ่นก่อน เป็นจั่งใดเด้บ่ได้มาหาเพิ่น หลายมื้อเติบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้หนาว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  หนาวหนาว ตะ นั่งขะเมาอยู่พี่น้องเอ้ย ปาเตอร์พี่น้องบ่ได้เจอหลายมื้อ สบายดีน้องแดง โดย อ่ะ หยิบไมค์ ปาเตอร์
มาแดงเนี่ยให้มา
โอ้ อยู่กับไผนี่
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ บ่
โดย
โอ้ แม่ไปไสซะ
แม่ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
รับจ้าง
เออ สบายดีพ่อ
เออ เอานะ
<laughs> บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
นี่นะ มาแต่เกี่ยวข้าว
เกี่ยว
พวกโซ่นี่แหละ
โอ้ เกี่ยวข้าวอันซอยหยัง ข้าวรวมบ่เพิ่นเอิ้น
ครับ มาแล้วข้าวอัน แล้วคน
กับคนโซ่แหละ เฮาไปเกี่ยวนาเขา
เกี่ยวซอย ไปเกี่ยวซอย
อ๋อ
เป็นบ้านมันเลยก็ดี
โดย โดย
เอามา
เอา พี่น้องบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นหลายมื้อแล้ว จักมื้อแล้วน้องแดงบ่ได้เข้ามานี่ จื่อได้อยู่บ่
สี่ห้ามื้อ
ห้ามื้อ
โดย
ปานนั้นพุ้นบ่ <laughs> บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ เป็นหยัง
บ่อยากไป
ฮะ
บ่อยากไป
บ่อยากไป เป็นจั่งใด
ย่าง
ย่าง คร้านย่างบ่
ก็บ่ได้คร้านหัก มันหนาว เพิ่นก็บ่อยากไป
อ้าว สร้างว่าแท้บัดนี้
มาแล้ว
<laughs> เออ คร้านโรงเรียนแล้วบัดนี้ คร้านบ่หรือว่าจั่งใด
มื้อเดียวหนึ่ง
โอ้ มื้อเดียวกันเนาะ เรียนบ่ทันหมู่ได้ขาด หรือว่าคร้านละบ่ หรือว่าจั่งใด ต้องไปได้มื้อเดียวกะ วันศุกร์ครับมื้อนี้ บางทีเพิ่นสั่งหั้นสั่งนี่ได้ซะบ่จักแล้วเนาะ วันจันทร์เอานั่นมาเด้อ นี่มาเด้อ ว่าแหละ แต่เก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเช้าพุ่นหรอวะ
โดย
เออ
น้องแลงก็บ่ได้ไป
เบิดมื้อเลย
โดย เพิ่นยังขาดหลายเลยน้องแลง
บ่ว่าขาดก็อย่าเพิ่น คะแนนเจ้าจะขาด
โดย
เพราะว่าคะแนนมันก็นั่นเนาะ เพิ่นเจ้าเฮียนเจ้าก็ได้ เพิ่นนั่น ว่า ฉันกินข้าวคนเดียวมันก็อิ่มแทนกันได้แล้ว <laughs> เฮาก็ คันเพิ่นขาดเจ้าก็ไปเฮียน ขี่ถีบบ่ไปนะ
ย่าง
ย่างเอา โดย รถถีบคือบ่ปั่น เป็นหยัง
มันปั่นบ่ได้
มันลม มันลมติ
โดย
มันลมแล้วมันนั่นเมื่อยแล้วเนาะ
โดย
เออ สีนั่นพี่น้องเอ้ย ตะ รถขนดินวุ่นวันวุ่นวันอยู่บาดนี้ ยังจกอยู่ใช้บาดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นมันโทรหาประเทศเมื่อวานนี่ มีหยังน้องแดง เรื่องหยัง
ถามพ่อ
พ่อ บ่ ใช่พ่อแล้ว มาออกมานี่ด้วย
มาพี่
พ่อ เจ้าเฮ็ดหยังเนี่ยนี่ หนาวบ่ นั่งอยู่นอกนะฮะ
หนาว
เออ พี่มานั่งน้องแดงเพิ่น
มื้อจันทร์จั่งสิไป
มื้อจันทร์สิไป ขาดเรื่อยไรข้านได้
เออ ขาดเรื่อยเลย
โดย อันนี้ไม่พอนะน้องแดง
ขาดแล้วแหละ
แม่น
แล้วแล้วนี่ก็แล้ว
อันนี้นี่เป็นบ่ เออนั่นแหละ เอออันนี้บ่นั่นแหละคอเสือจ้ะฮะ
ได้บ่
บ่คอเสือนี่ไปคอมันน่ะนี่เป็นนั่นน้องเล็กแล้วนี่บ่เป็นนะ ให้น้องแดงนี่ใหม่เพิ่นนี่บ่เป็น คอเสือเด้อ
ก็บ่มี
แก้หยังอะ <laughs> หนาวมาหนาว ใส่รถจะเป็นหยัง
ตัวนี้ก็ได้
บ่ อ๋อ นี่จะโทรหาเฮาเมื่อวานนี่มีเรื่องหยังเนาะ
ว่านี่บ่
แม่น
แต่ว่าเขามาเจ้าดินให้
โอ้คนมาเจ้าดินให้
โดย
เออเจ้าก็เลยโทรไปหาเฮา
โดย
ดินเพิ่นเจ้าก็ใช้ดินนะ
เจ้าเจอหน้าเขาบ่ย้อนี่
หน้าวันย่อ
โดย
อ๋อ
ใกล้ทางนี้แหละ
เออ
ตอบมานี่
โดยรถเท่าไดหาอันนะพอ
เพราะว่ารถ 300,000
300,000รถใหญ่บ่
ใหญ่เติบเลยนะเขาก็มาแล้ว
อ๋อ
เขาไปส่งน้ำมัน
โดย
แล้วว่ารถ 300,000ก็จะกวาดเลย
อ๋อเพิ่นสิทูให้เลย
โดยต้องทูเลย
ถมเลย
โดย
อ่า
เขาว่า250,000นี่
สู้ก็บ่าย
บ่ได้เฮ็ดให้ มาทอกซื้อซะนะ
โดย
ตามเพิ่นเว้า
โดย
เพิ่นมาเจ้าให้วันนี่ นั่นดอก
ก็เดี๋ยวเพิ่นโทรช่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเพิ่นอยากเอาดินเข้าเดิน ว่าซั่นซะ
โดย
สิเข้าหม้องใดนั่นน่ะ
เอาแล้วได้เหมาะสมว่ะ
จะคิดหม้องใดให้เหมาะสม
หาทางหม้องใดมึงเนี่ยบ่
จักแล้ว <laughs> มันต้องถามเจ้าของเฮือนได้แต่นี่ <laughs> บ่องใดแหละจะคิดตามใจจะคิด
เอาบ่ เอาตัวนี้แหละนี่
ตอนนี้บ่
เอาหมู่นี่แหละ
หอมแท้สิมันติดหัวแล้ว
มาแล้วก็เอาไกลๆเอาส่งไปอีก อันนี้ผู้นี้ข้างนะ
เออบ่คันเฮ็ดกะ เฮือนหลังนี้บ่ได้มากได้หลังใหญ่นี่
มาแล้ว
เอาไว้นี่คือเก่า เฮาเห็นความเหมาะสมมีได้พ้นแล้วผม
อยู่หน้าโต๊ะห้องตัวนั้นบ่
ได้ผมให้นาตอนนั้น
ไปเบิ่งบ่
แม่น
ไป
คันว่าสิเทไปพาไปเบิ่งไปคันเจ้าอยากเทหม้องใด
เออเทเทแล้ว
แต่ก็ยังบ่มี ยังบ่มีงบหรอกพี่น้องแต่ว่า
ยังบ่มีก็
ผัก
ยังก็
ผัก
เออ
สิปลูกผักข้างนี้บ่
ผักปลูกนี่ เออเห็ดปลูกนี่ผัก
เออปลูกหม้องใดก็ได้ดอกผักนะไปมันชั่วคราวสิดอก
ไปเบิ่งซื่อเนาะ
เอาไปเบิ่งไว้ซื้อ
เออมีบ่มีก็ไว้ก่อน
บางทีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เด้ซะ
เฮ็ดนั่น
รถ 300,000 รถใหญ่เลย รถคันแล่นไปเมื่อกี้นี่บ่จ๊ะ
รถคันนี้แหละ
เออ โอ้นี่บ่
น่าบ่ตัวนี้ให้นี่
โอ้ประมาณให้นี่แหละนี่
เนาะ
นี่ แม่นๆนี่แหละ
มานี่เลย
โดย
เอามังได้ก็เอาเนี่ยเพียงนี่ก็ได้โอ้ได้เลยนี่ห้องนี่
ให้เดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
อันนี้พอดีเลยนี่ ได้
สมมุติว่าเทพี่น้องเอา นั่นเข้ามานี่
เอานี่
เทแถวนี้
เอามันเต็มหาแล้วก็ได้เอาพี่ก็ได้พี่ เนี่ยคันพี่เลย
ใส่เต็มคันเลยบ่
เนี่ยคันก็ได้ ทำไมมันกว้างเนี่ย
พอดีให้นี่เลยแหละเนาะ
เอาไง
ให้นี่เลยแหละเนาะ
โด ยเอาให้นี่ก็เอา
พอดีนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮือนนี่ปิ้นไปพุ่นบ่อันพอปิ้นออกพุ่นเนาะ
เอานอกพี่น้องทางกับเป็นนั่นดอก
ปิ้นมันต้องปิ้นเสียงไว้ท่าน
นี่เด้
เอาปิ้นไปแบบนั้น
มันนั่นแหละ
ถือแล้วหาปิ้นไปแบบนั้นนะ
มันนั่นแหละครับผม
เข้าประตูเข้ามานี่พี่น้องเสียงมานี่หรือว่าอยาก
เอานี่ก็เอานี่เอานี่แหละ
เอาตรงนี่ก็ได้ แต่ก็ คือว่าแหละ ยังบ่มีงบพี่น้องเอ้ย รองบก่อน
นี่บังมันสิ นี่บังมันก่อน
บางที มีผู้ใหญ่ท่านใดเพิ่นอยากช่วยถมให้ ประมาณอยู่ที่โอ้หลายรถเติบได้นี่
นั่น
จะว่าเป็น10เพิ่นจะฮอดบ่10
พุ่นแหละ
ประมาณนั่นแหละประมาณ10รถเนาะ รถละ 300,000พี่น้องเอ้ย
โดย 10 รถพุ่นแหละ
พอดีคันน่าสิเป็นแบบอันนั้นแหละคันนั้นแหละ
เอาละมันนั่นแหละ
บ่10ก็ประมาณ8-9นี่แหละ อยู่แถวนี้แหละ ให้นี่ติ
โดยเอานี่แหละ
มีแต่หม้องนี่แหละเหมาะสมเนาะ
โดยเอามือนี่แหละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยคันไผอยากซอยเพิ่นก็ได้
บอลนี่
สามารถติดต่อมาหาประเทศได้เนาะพี่น้องพวกเพิ่น
นี่ก็มีทางเข้านี่ในทางเข้านี่เลย
กำลังจก แม่นๆอ๋อรถนี่บ่
อันนี้ในคันนี่ โดย
อ๋อ
คันนี้แหละ
อ๋อถือว่ารถใหญ่เติบได้พี่น้องอยู่
ไงเติมแล้ว
โอ้คนเข้าในบ้านบ่ได้เนาะ
เอาว่าทั่วบ้านแถวบ้านเพิ่นเลยนี่
อ๋อ
เขาแก่ไปบ้านเพิ่นเลย
เมียฉันไม่โจรสิปลูกผักนี่บ่
โยนพวกพักนี้บ่คุณแล้วก็แล้วดอก ทำไม
<laughs> โอ้ยคันว่าคูณกับปลูกแซนหม้องเฮาคูณนั่นก็ได้
เออ
ปลูกหม้องใดก็ได้มันยามแล้งแหละบ่ต้องห่วงดอกผักก็ซื่อ
เป็นยังดอก เออบ่เป็นยัง เป็นยังดอก
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นี่เลย
รองบก่อนเด้เจ้าอย่าพาไปสั่งมันเด้
หมดแล้วมันสั่งทำมาหมดแล้วทำมาหมดแล้ว
<laughs> ยังบ่ได้คำตอบ ยังบ่มีอันนั้นพี่น้องแจ้ง
มันไม่งั้น หามันซื้อบังซื้อนี่
FC ผู้เพิ่นอยากช่วยน้องแดงซื่อดอกพี่น้องเอ้ยคันว่าเพิ่นอยากช่วยก็ คือว่าแหละโอนมาหาทางบ่าวเท่ก็สิอันเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีก็คือว่าเนาะลุงเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
ตามนั้น
ผมก่อน
อิหยังก็แพงพี่น้องช่วงนี้
แพงแล้วยังไง
บล็อกได้แล้ว
เห็นบอล
บล็อกเสาได้แล้ว <coughs> บล็อกได้แล้ว ยังแต่ถมพื้นที่บัดนี้ กับอันนั้นแหละเนาะ
เห็นบ่
หินทรายนี่ก็มี หินก็พอใช้ได้อยู่ที่เฉพาะเทพื้นนะเทอันตั้งเสา
เออ ถอก ได้แล้วได้ดอกถอกเทเสาได้ดอกเทเสา
แม่นๆ
เทเสา
ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่หั้นแหละ การเฮ็ดเรือนก็บ่แม่นว่าง่ายพร้อมปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังไร ยังไรแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินเบิดหั้นนะ
พอจะได้พอแห้ง พอจะได้ยังพอแห้ง
แม่นๆอยู่อันนี้ไปก่อน
โดยอยู่คนเลย
<laughs>
นี่ไรต้องใหญ่อยู่รถก็ดิ6
รอเบิ่งก่อน
ล้อนะ
แม่นๆรถใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
เพิ่นบ่เมือจกบ้านเราเนาะเราก็อยากได้อยู่
มันควรอยู่เนี่ย
อืม พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
อันนี้กินมาในบ่อนพุ่นแหละมันเกี่ยวเข่าไปแล้ว
เกี่ยวข้าวน้องเดงกินข้าวยังมื้อนี้
กินน้ำมัน
ถามแล้วเมื่อกี้นี่ลืมเลย
ยังไม่ได้กินบ่
อืม
กินข้าวกินข้าวกับหยังล่ะ
กับ
เด้พี่น้องมาเลย
ตีนหมู
อืม
แหงตีนหมู
เออนี่ขั้นนี่แหละ
โอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบ อยู่ใหญ่อยู่คุ้มอยู่ กองเดียวกับพุ่นน่ะเนาะ
เขาเรียกว่าใหญ่เลย
เขา
พวกเขากอง
อันนั้นก็ถมทางบ่ผมก็ถมเดินบ่
มันทางเขาเด้
อ๋อ
ถ้าเขาเฮือนเขา
โดย
ถ้าเขาเฮือนมันก็จะท่อใช้ท่อนั่นแหละ
อืม
เขาให้ เขาสาดให้มา
พี่น้อง โลละ300,000ก็ตกอยู่ประมาณ โลละ500กว่าบาทนี่แหละประมาณนี่แหละ ประมาณ600นะพี่น้องนะประมาณ600กว่าบาทอยู่แถวนี้แหละ พอคิดพี่น้อยประมาณ600กว่า ขนาดเฉพาะดินถมนี่สิได้นี่ยังแพงขนาดนี้เลย
แพงเลย
<laughs> แต่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเป็นเฮือนเป็นซ่านก็บ่แม่นง่ายเด้การเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก็ได้
<coughs> มาแล้ว
มีแต่วันนั้นแหละคันว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาก็สิมาแจ้งอีกทีหนึงเด้อ
โดย โดย
โดยเฮาขอตัวเมื่อก่อนสบัดนี้เด้อ
โดยอยู่ดีมีแห้งนำด้วยมัน
สบายดี
โดย
โดย
เดี๋ยววันนี้เด้อ
ออกบ่ได้ <laughs> เมื่อป้าก็มานี่เด้อ
มาใหม่มันก็ดี
โดยโดย
มาถามมันซื่อเนาะ
โดยแม่นแหละ
ที่ซื่อ
แม่นแม่นโอเคเนาะพี่น้องเนาะบางทีกะนี่แหละแวะเข้ามาหาทางน้องแดงพี่น้องเอ้ยFC ทางน้องแดงหลายคนกะสิคิดฮอดคิดถึงเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง นี่ก็คือมา ถ่ายบริเวณที่จะ หม่องเพิ่นถมดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าโทรหาประเทศเมื่อวานนี่ว่า ให้ประเทศเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเข้ามาหาก็คือเพิ่นว่า อยากบอกเรื่องดินเรื่องหยังนี่แหละถมดิน ว่าสิ เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มีคนช่วยเข้ามาอยู่บ่ทางน้องแดงพี่น้องหรือว่าเบิดแล้วบ่เนาะ โดย รถเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องโอ้มาทางบ่ เทก็คือเทบ่นี่พี่น้องเอ้ย โดย ก็รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าสิมี การช่วยเหลือเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีพาลงสวรรค์พุ่นนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นแหละทางเฮือนลงน้อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วยังบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะโดย โอเคนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บาเทก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี